สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้า ร้านทียูโมบายทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชม คลิปนี้ อี พี นี้อยู่นะคะสำหรับ สาระดีๆในวันนี้พอพิเศษก็จะมาเล่าถึงการเลือกซื้อซิม เอาไว้รับสายโทรเข้าโทรออกนั่นเองนะคะ เป็นซิมปกติ ซิมใช้งานโทรนั่นเองนะคะ ก็คือ ลูกค้าบางท่านอาจจะถามว่า ซิมไหนดี ซิมไหน คลื่นดีช่วยแนะนำหน่อย ตรงนั้นทางร้านต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเราต้องเลือกซิม ที่เสาสัญญาณในเขต พื้นที่บ้านของเรานั้นน่ะเป็นเสาสัญญาณของอะไรนะคะ เพราะว่าในเขตอำเภอหรือว่าในเขต ตัวอำเภอหรือในจังหวัดแต่ในพื้นที่นั้น ไม่เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าบ้านของลูกค้าเป็นเสาสัญญาณของ เอ เอส อันนี้ อันนี้ต้องแจ้งชื่อทางค่ายด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นของ True Move อาจจะเป็นของ ดี แท็ก ให้ลูกค้าเลือกเสาสัญญาณที่ ติดตั้งอยู่ใกล้บ้านเรานั่นเองนะคะ ก็คือสมมติพรพิเศษอยากได้ เอ เอส แต่ว่าเสาสัญญาณบ้านของพรพิเศษน่ะเป็นของ True Move พรพิเศษก็จำเป็นต้องใช้เสาสัญญาณของ True Move ก็ต้องเลือกซื้อซิม True Move นั่นเองนะคะ เพราะ ลูกค้าจะคิดว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตทำไมของค่ายนั้นดีกว่าค่ายอีกค่ายหนึ่งก็ เขาบอกว่ามันถูกกว่าตรงนั้น แต่ละแพ็กเกจจะเหมือนกันค่ะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทุกๆค่ายจะมีแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตราคาเท่ากัน ส่วนเลือกการ ซื้อซิมต้องเลือกที่เสาสัญญาณที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บริเวณ หมู่บ้านของเรานั่นเองนะคะสำหรับสาระดีๆแบบนี้พอไม่เสร็จจะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาพูดแชร์ข้อมูลดีๆให้กับลูกค้าได้ฟังกันนะคะสำหรับใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวพอไม่เสร็จมีอะไรดีๆจะมาเล่าสู่กันฟังอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนบ๊ายบายนะจ๊ะ